จ้ะนี่คือ คำนิยามย่อๆของคำว่ามาร อย่างน้อยก็ต้องมี3อย่างนี้แหละ ในความหมายของคำว่ามาร แต่คำว่ามารเนี่ย มันจะมีอยู่ในทุกๆความเชื่อ แต่บางความเชื่อก็เรียกแตกต่างกันออกไปว่าซาตานเป็นต้น ซึ่งมักจะหมายรวมความเชื่อและบุคคลที่ไม่ได้นับถือศาสนาของตนว่าเป็นซาตาน แปลว่า ถ้าใครไม่ได้นับถือศาสนาเดียวกับตัวคนนั้นซาตาน เขามีความหมายกันอย่างนั้นนะจ๊ะ แต่พระพุทธศาสนาไม่ได้หมายความอย่างนั้น พระพุทธศาสนาเนี่ยมองเห็นว่ามนุษย์นี่เป็น ไม่ได้เป็นศัตรูกันไม่ได้เป็นมารซึ่งกันและกัน มองเห็นว่าเพื่อนมนุษย์เนี่ย มนุษย์ทั้งหลายแม้จะต่าง ลัทธิ ศาสนาความเชื่อ แต่ก็เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น คือเป็นเพื่อนกันเราไม่ใช่ศัตรูกัน ไม่ใช่ว่าชาวพุทธเป็นพระแต่ไม่ใช่ชาวพุทธเป็นมารก็ไม่ใช่ ไม่คิดอย่างนั้นหรอก คิดว่าชาวพุทธ เป็นชาวพุทธนั่นแหละ <laughs> เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดนะจ๊ะ เพราะนั้นไม่ได้คิดว่าใครเป็นมาร แต่มารที่แท้จริงนี้เดี๋ยวเรามาศึกษากัน มันเป็นยังไง เรามาดูภาพ ที่เมื่อกี้ที่เราว่าไป3ข้อนะจ๊ะ คือสิ่งที่ฆ่าบุคคลให้ตายจากความดี สิ่งที่ล้างผลาญความดี ล้างผลาญความดี ตัวการที่กำจัดและขัดขวางไม่ให้บรรลุผลสำเร็จอันดีงามก็เรียกว่ามาร ต้องจำคำนิยามนี้ให้ดีนะจ๊ะ ให้ดีทีเดียว มารแบ่งออกเป็น5จำพวกคือ 1กิเลสมารหมายถึง มารคือกิเลสที่เข้ามาบังคับจิตใจของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้คิดชั่วพูดชั่วแล้วก็ทำชั่ว เช่นโลภะโทสะโมหะ บังคับให้เราทำความชั่วโดยกายด้วยวาจาและใจ แล้วก็จะส่งผลเป็นวิบากทำให้ผู้นั้นประสบความพินาศทั้งปัจจุบันและในอนาคต นี่กิเลสมาร เช่นเมื่อจิตใจผ่องใสอยากจะทำบุญ กิเลสมารจะเข้ามาขัดขวางทำให้เกิดความตระหนี่ จนทำให้ผู้นั้นยากจนข้ามชาติ ยากจนข้ามชาติ ตัดสมบัติด้วยความตระหนี่ความหวงแหน กิเลสมารยังรวมไปถึงกิเลสในใจของทุกคน ที่เมื่อเข้าบังคับใจของใครแล้ว จะทำให้มีความคิดอยากจะขัดขวางการทำความดีของผู้อื่น คือทนเห็นคนอื่นทำความดีไม่ได้ นอกจากตัวไม่ทำแล้วยังไปชวนคนอื่น หรือ ห้ามปรามคนอื่นไม่ให้ทำด้วย ไม่ให้ทำ จะต้องมีเหตุมีผลวัดนี้รวยแล้วอะไรต่างๆทำไมไม่เอาเงินไปช่วยคนยากคนจนมาสร้าง ใหญ่ๆโตๆทำไมจะได้คนเกิดความเคลือบแคลงแล้ว ก็เลยไม่ทำบุญอะไรอย่างเงี้ย พวกที่มีปัญหามักจะเป็นคนไม่ได้ทำหรอกนะ แต่คนทำเนี่ยไม่มีปัญหาแล้วไม่มีปัญหามันแปลกตรงนี้แหละ สองขันธมารคือขันธ์ห้าได้แก่รูป คือร่างกายเวทนาคือการรับอารมณ์ สัญญาคือการจำอารมณ์สังขารคือการคิดปรุงแต่งอารมณ์ วิญญาณคือการรับรู้อารมณ์เขาแบ่งออกเป็นห้าขันธ์ห้านี่เป็นมาร แต่พอถึงตรงนี้บางทีเราเข้าใจยากเอาแค่ว่าเอารูปกายนี่ก่อน มันเป็นมารในตัวเราจะนั่งให้ดีมันเมื่อยอย่างนี้มันเมื่อยมันมึนมัน งงกงก้งอะไรต่างๆแล้วนี่ มันหิวมั่งมันขี้เกียจมั่งมันโอ้อะไรสารพัดไปหมด เอาภาษาง่ายๆเลยส่วนภาษาในวิชาการเดี๋ยวไปถามท่านผู้รู้เอาแล้วก็ไปศึกษาเองกันแล้วกัน เรื่องขันธ์ห้าเนี่ย ขันธ์ห้านี้เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เราต้องคอยเสียเวลาดูแลมัน นี่ ต้องคอยดูแล มักจะเน้นเอาที่รูป คือร่างกายเนี่ยเป็นหลัก ทำให้ตัดรอนโอกาสไม่ให้บุคคลทำความดีได้เต็มที่เต็มปรารถนา จนถึงขั้นไม่มีโอกาสทำความดีเลย เช่น ชีวิตเราต้องทำมาหาเลี้ยงชีพเพื่อหาทรัพย์มาดูแลปรนเปรอขันธ์ห้า คือต้องส่งกำลังบำรุง เติมพลังชีวิตด้วยอาหาร จึงต้องเสียเวลามาทำมาหากินดิ้นรนไฟหาสิ่งภายนอกมากมาย มาเสียเวลาเอาใจดูแลขันธ์ห้าของตนหรือคนอื่นเช่นขันธ์ห้าของบุตรภรรยาเป็นต้น ขันธ์ห้าจึงเป็นของหนัก จนทำให้ไม่มีเวลาคิดบำเพ็ญบารมีอย่างอื่นเลย คิดแค่ทำมาหากินทำมาค้าขาย จนกระทั่งหมดเวลาแล้ว เพราะว่าแค่ทำมาหากินทำมาค้าขายนี่ มันก็มีปัญหาและแรงกดดันที่เราจะต้อง คอยแก้ปัญหากันอยู่ตลอดเวลาเนี่ย สามอภิสังขารมารคืออภิสังขาร หมายถึงวิบากกรรมที่ติดตัวมาข้ามชาติ แล้วทำให้เกิดการเวียนว่ายตายเกิดไม่หมดสิ้น เพื่อรับผลของกรรมเช่นวิบากกรรมสุรา ทำให้เกิดมาปัญญาอ่อนจึงไม่สามารถทำความดีได้อย่างเต็มที่ นี่อภิสังขารมาร ก็คือวิบากกรรมต่างๆมาตัดรอนอย่างนั้นแหละ สี่มัจจุมารคือความตาย มาตัดรอนชีวิตจึงทำให้หมดโอกาสในการใช้กายมนุษย์ในการสร้างบารมี ห้าเทวบุตรมารมารคือเทวบุตร มีความหมายตั้งแต่มนุษย์ที่อกุศลก็สิงจิตคอยคิดขัดขวางการทำความดีของผู้อื่น ได้แก่เทพบุตร ที่อยู่ชั้นปรนิมิตวสวัตตี เช่นวัสวัตตีเทวบุตรมาร แต่เดิมก็เป็นมนุษย์ทำความดีแล้วก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นปรนิมิตวสวัสดี แต่อยู่ไปนานๆก็ลืมตน จนเป็นนิสัยทนเห็นความดีของผู้อื่นไม่ได้ คอยขัดขวางการทำความดีของบุคคลอื่น เพราะมีฉากหลัง ในฉากหลังบังคับอีกที นั่นละมารตัวจริงบังคับ มารทั้งห้าจำพวกนี้เป็นเพียงหน้าฉากคือเครื่องมือ ของมารตัวจริง แต่มารตัวจริงนั้นมันอยู่ข้างหลัง ห้าอย่างนี้แค่ เป็นเครื่องมือนะจ๊ะ หนึ่งกิเลสมารสองขันธมาร สามเทวบุตรมารสี่มัจจุมาร ห้าอภิสังขารมารเรียงตามตัวอักษร นะจ๊ะจะได้จำง่าย ห้าอย่างนี้เป็นเครื่องมือของมาร เหมือนนิ้วทั้งห้าเนี่ย ที่จับสรรพสัตว์และสรรพสิ่งให้อยู่ในอุ้ง แต่ผู้บังคับบัญชาเนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ย ปล่อยกระแส และทีนี้ มารทั้งห้าเนี่ยมันอยู่ในตัวของเรานะ กิเลสมารก็อยู่ในตัวขันธ์นี่เห็นไหม อภิสังขารมาร และก็มัจจุมารมีอันเดียวแค่นั้นที่อยู่ข้างนอกคือเทวบุตรมาร สี่ก็อยู่ในตัว ห้าของคนอื่นที่คอยมาขัดขวางเรา ตั้งแต่มนุษย์จนนู่นถึงเทวโลกนั้น จะมีฉากหลัง ที่คอยบังคับบัญชาเอาไว้ แล้วก็ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ท่าน เอาชนะแค่กิเลสมารนะ และพลอยทำให้ มารอีกสี่อย่างนั้นหมดสิ้นไปเพราะไม่เกิดอีก และท่านก็สอนให้ พุทธบุตร ทำตามท่าน คือเอาชนะกิเลสมาร เท่านั้นนะ ตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารเอา กระแสโลภะโทสะโมหะที่มาร่างกายจากความไม่รู้นะอวิชชานะ ขจัดให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ จนกระทั่งเชื้อแห่งการเกิดเนี่ย ที่เขาตรึงเอาไว้ในภพสามเนี่ย มันไม่มี คือตัดกระแสแรงดึงดูด แรงดึงดูดเนี่ย ที่จะให้ติดอยู่ในภพสามเนี่ย มันหลุดไป เพราะเขาดึงดูดด้วย กิเลสมารเป็นหลัก กิเลสมาร ตรึงติดเอาไว้ในภพสาม เอากิเลสมารเป็นหลัก ตรึง ติดเอาไว้ อาจารย์ ส่วนอีก สามอัน ก็คือที่เป็นฐานเนี่ย ที่เขาบังคับกันมา อย่างอภิสังขารมารก็เป็น วิบากกรรมที่เขาเซตโปรแกรมมาที่บังคับ ให้ทำทางกายทางวาจาทางใจล้วนมีผล อย่างนี้ไง มัจจุมารก็ตัดลอนให้หมดชีวิตก็หมดสิทธิ์ แล้วก็จะได้ดูดเอาไปใช้ วิบากกรรมได้ในอบาย ขันธ์ห้าก็เป็นที่รองรับ ระเบิดเวลาอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นกิเลสมาอะไรทั้งสี่อย่างเนี่ย มันก็จะอยู่ในตัวเราแต่อีกอย่างอยู่ข้างนอก คือในตัวก็ให้ทำลายตัวเอง และข้างนอกคือเทวบุตรมารก็ให้ทำลาย ขันธ์ห้าอันนี้ด้วย ขันธ์ห้าที่มีกิเลสมาร มี อภิสังขารมารมีมัจจุมาร หมายความว่าให้ทำลายด้วยตัวเองด้วยระเบิดตัวเองตุ้มออกไปเนี่ยกับคนอื่นช่วยระเบิด อย่างนี้เราจะได้นึกภาพออกไง ถึงเขาระเบิดตัวเอง ทำลายตัวเองกับคนอื่นมาช่วย คือมาร 5 ฝูงเป็นเครื่องมือ เห็นไหมจ๊ะ ทำไม พญามารสนใจกายมนุษย์จังเลย ทำไม เนี่ย นี่ และพญามารทำอย่างเงี้ยไอ้มารตัวจริงทำอย่างเงี้ยมันไม่บาปเหรอ แล้วมันมีวิบากกรรมของมารไหม มันมีนรกสำหรับมารไหม แล้วมันยังไงอีกเนี่ย เอาไว้ฟังพรุ่งนี้ต่อ ช่วยเตือนด้วยเดี๋ยวลืม หลวงปู่ท่านสอนอย่างนี้แหละ สอนด้วยวิธีถาม ถามใคร ไม่ได้ถามคุณยายนะ ที่ต้องยกเอาคุณยายเป็นตัวแทนของทีมนั่นนะเพราะรู้จักแต่คุณยายท่านเดียว ท่านอื่นรู้จัก ชื่อแต่ไม่คุ้น บางท่านตอนสมัยที่ครูมือใหญ่ ยังไม่ได้บวช ก็ไปกราบจนคุณยายปลุกอย่างเงี้ยท่านสิ้นและท่านอาวุโสกับคุณยายแต่ว่าทำรุ่นเดียวกันอย่างนั้น ก็คุ้นเคยกับท่านนะ แต่ว่าระดับหนึ่งมันผิวเผินไม่กล้ากล่าว เดี๋ยวพลาด หรือคุณน้าฉลวยสมบัติสุขซึ่งตอนนี้อายุ80กว่านี่ ก็คุ้นกับท่านนะแต่ก็ระดับหนึ่งไม่กล้าพูด เดี๋ยวพลาด แต่คุณยายของเรานี่คุ้นกันมากเหมือนเป็นลูกเป็นหลานท่านอย่างนั้นแหละ เพราะฉะนั้นท่าน พระเดชพระคุณหลวงปู่เราท่านก็จะสอนไม่ได้สอนคุณยาย แต่ว่าสอนเมื่อคุณยายเป็นหนึ่งเดียวกับพระธรรมกายในตัวแล้ว เป็นอันเดียวกันเป็นพระตลอดเป็นพระเป็นไง ตลอดเวลาแล้วเนี่ย เพราะวิชาธรรมกายเนี่ยจะเรียนรู้ได้ด้วยพระธรรมกายโอลี่เท่านั้น กายอื่นไม่รู้ พรหมรูปพรหมแรงต่างเนี่ยนะ ไม่รู้เรื่องหรอก เพราะยังเป็นกายยังอยู่ในภพ เขายังบังคับได้ แต่ถ้าธรรมกายนี้เขาบังคับไม่ได้ที่จะไปรู้ไปเห็นเนี่ยเขาบังคับตรงนี้ไม่ได้ คำว่าไม่ได้คือเห็นไปตามความละเอียดละเอียดถึงไหนก็ไปเห็นถึงตรงนั้นถ้าละเอียดกว่านั้นก็เห็นมากกว่านั้นก็ไปเรื่อย ยิ่งละเอียดหนักขึ้นไปเห็นไหมละเอียดหนักมาอีกแล้วคำว่าละเอียดหนัก ใสหนักขึ้นไปไม่ใช่ยิ่งใสยิ่งถ่วงลงไป หรือละเอียดหนักก็ยิ่งหนักก็ถ่วงก็ไม่ใช่ ยิ่งละเอียดหนักกับเบา ยิ่งเบาเบาไปเรื่อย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 เข้าไปในนั้น ต้องเห็นอย่างนี้ให้ครบก่อนจึงจะไปทำได้ เนี่ยโดยอาศัยวิชาสามเป็นพื้นฐาน ปุพเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติผลหลังได้ จุตูปปาติญาณ แล้วถึงจะไปอาสวัคยญาณสาวไป เพราะนั้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของมรรคผล ขจัดแค่กิเลสอาสวะ แล้วไม่มีเชื้อแห่งการเกิด ก็เท่ากับว่ามารอีกสี่ฝูงก็พลอยดับไปด้วย แล้วก็พ้น ภพสาม ไปสู่อายตนะนิพพาน หลุดออกไปไม่ต้องเกิดอีก ไม่ต้องกลับเข้ามาอีก ถ้าอุปมาก็เหมือนกับกระทรวงศึกษางั้นแหละ คือท่านเป็นพระบรมครูท่านก็บอกแล้ว บรมครู สอนมาเพื่อสอน หรือ มาโปรดเห็นไหมโปรดสัตว์โลกอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อะไรต่างๆมาโปรดกันเนี่ย สัตว์โลกให้ได้เข้าใจเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ทีนี้ถ้าสอนกันอย่างนี้มันก็จะขนกันไปได้แค่หยิบมือหนึ่ง จึงมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น เป็นยุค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  บางกัปมีมากบางกัปมีน้อยบางกัปไม่มี กัปก็คือช่วงระยะเวลาที่โลกเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลายไป รวมกันแล้วมี256อันตรกัปเห็นไหมพอเน้นวิชาการชักจะหลับกันแล้วมั้งเนี่ย ง่วงเปล่า แล้วเมื่อไหร่จะง่วง <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย อุปมาเหมือนกระทรวงศึกษา สอนอย่างเดียว แต่ถ้าหากสาวไปถึงฉากหลังนู่น สาวๆไปนั่นน่ะ เพื่อจะไปหา ผู้ที่อยู่ข้างหลังที่อุปมาเหมือนแขนเนี่ยแหละ แขนที่มีนิ้วทั้งห้าเห็นไหมนิ้วทั้งห้า นิ้วทั้งห้าเป็นเครื่องมือ ของมารที่ มารหน้าฝูงจะจับสรรพสัตว์สรรพสิ่งให้อยู่ในกำมือ ทั้งอากาศโลกขันธโลกสัตวโลกอะไรทุกอย่างเนี่ย หมดเลย ตลอดแสงโกจวาลจักรวาลอยู่ในนี้หมด จับกันอยู่ในนี้ ทีนี้ก็ จะมีบรมโพธิสัตว์อีกประเภทหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้มีการกล่าวถึง ในพระไตรปิฎกไอ้ตรงนี้แหละที่เป็นข้อแย้งแล้วก็ ทำให้เหนื่อยไปจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ย มันลำบาก เพราะว่าพอพูดไปก็กลายเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใหม่อีกแล้ว มันเลยเนี่ยเลยไม่ได้ฟังของดีก็เพราะ มัวแต่ไอ้อย่างนั้นกันเนี่ยจริงๆแล้วไอ้นี่ละ หลักสำคัญแหละ ที่เราจะต้องสาวไปหาว่าใคร ส่งมาร 5 ฝูงมาบังคับสัตว์โลกนี่ ไอ้ตรงนี้แหละ ซึ่งจะไปศึกษาตรงนี้ได้จะต้องมีกายมนุษย์เป็นฐานรองรับ กายมนุษย์จะเป็นฐานรองรับ เพราะกายมนุษย์นี่แข็งแรง คำว่าแข็งแรงคือแรงกว่ากายละเอียด แรงกว่ากายทิพย์พรหมรูปพรหม แรงแบบไหนพรุ่งนี้ก็แล้วกัน ทำไมอ่ะ <laughs> เห็นประโยชน์อันใด <laughs>